ESG เนี่ยเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นโอกาสนะคะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็นำตัวนี้ค่ะไปใช้ในด้านที่หนึ่งนะคะคือเรื่องของการพัฒนาสินค้าและบริการค่ะ ให้ลองดูซิว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหรือบริการของเราเนี่ยจะสามารถไปตอบรับโจทย์ในเรื่องของ ESG ยังไงได้บ้าง เพื่อจะได้เป็นโอกาสของธุรกิจใหม่ๆ สินค้าบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความสนใจเรื่องความยั่งยืนในอนาคตนะคะสองก็คือเรื่อง process การทำงานภายในค่ะทำยังไงที่จะเอาเรื่องของความยั่งยืนมาอยู่ในกระบวนการดำเนินงาน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการที่มีต้นทุนที่ต่ำนะคะ มีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยลงค่ะ ลงทุนเรื่องของการติดตั้งแผงโซล่าไหมใช้รถ อี วี ไหมนะคะหรือเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไหมซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบลงทุนของธุรกิจค่ะมองว่าการปรับเปลี่ยนนี้ทางด้านความยั่งยืนเนี่ยเป็นโอกาสของธุรกิจก่อนค่ะเราต้องมองว่าวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเทรนด์ในอนาคตทุกคนมองเรื่องของสิ่งแวดล้อมมองเรื่องของชุมชนมองเรื่องของความมีธรรมาภิบาลของธุรกิจแล้วเราจะเอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง mindset ของเจ้าของเนี่ยจะต้องอยากทำเรื่องนี้ก่อนและมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต้องเรียนรู้เนาะถ้าเกิดเราเริ่มอยากรู้อะไรแล้วเรามองว่ามันมีโอกาสเราก็ต้องศึกษาไม่มีใครที่จะรู้ทุกเรื่องตั้งแต่วันแรกถ้าเราคิดว่ามันสำคัญเราต้องเรียนรู้แล้วก็นำการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้และที่สำคัญอย่าทำคนเดียวค่ะอยากให้ทำเป็นทีมเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยกำลังสร้างประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะกับธุรกิจแต่กับโลกใบนี้ด้วยก็จะทำให้เกิด engagement ภายในองค์กร สำหรับตัวศิวาเทลเองเนี่ยเขาเป็นโรงแรมที่มีการใช้ อุปกรณ์ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะแล้วก็เป็น image ที่ดีขององค์กรนะคะแล้วก็ช่วยลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเรื่องที่สองก็คือเรื่องของคนค่ะเขาดูแลคนได้ค่อนข้างดีมากๆในเรื่องของการที่จะทำให้คนเห็นภาพเดียวกันว่าโรงแรมนี้เนี่ยต้องการจะเป็นโรงแรมสีเขียวโรงแรมเพื่อความยั่งยืนแล้วก็ training คนค่ะให้คนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจในภาพเดียวกันกับผู้บริหารมองเห็นทำให้ทุกๆคนมีส่วนร่วมดังนั้นเนี่ยองค์กร SME หน่วยงานไหนก็ตามทีค่ะที่สามารถ engage คนเข้ามาให้เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถทำได้อย่างยั่งยืน อันที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องของโครงการต่างๆที่เขาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการ แยกขยะการกำจัดเศษอาหารหรือเรื่องของการปลูกผักอยู่บนดาดฟ้าเพื่อที่จะเป็นการ ใช้ผักตัวนี้ในการประกอบอาหารหรือว่าทำให้เกิดความ เป็นพื้นที่สีเขียวในโรงแรม แล้วก็มีการออกแบบหลักสูตรเพื่อให้ได้ศึกษาภาคทฤษฎีค่ะแล้วก็ได้รับความรู้จากผู้ที่เคยทำจริงธุรกิจจริงนะคะ เพื่อผู้ที่อบรมอะค่ะจะได้มองเห็นภาพว่าเออการทำ ESG เนี่ยสามารถทำจริง ๆ ได้ยังไง มีความสำคัญยังไง แล้วก็จะมาปรับใช้กับธุรกิจได้ยังไงค่ะ วันที่สองเราก็ออกแบบให้ไปดูงานกับองค์กรต้นแบบที่มีการทำเรื่อง ESG อย่างจริงจังนะคะ ซึ่งเราก็เลือก SCG ค่ะ ให้เป็นองค์กรที่เราไปศึกษาดูงานนะคะ เพื่อจะมาดูว่าเออเราจะนำสิ่งที่ SCG ทำเนี่ยมาปรับใช้ในธุรกิจ SME อย่างเราได้ยังไงบ้าง ส่วนวันสุดท้ายค่ะเราออกแบบหลักสูตรให้นำความรู้ตลอดระยะเวลา สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มาทำเวิร์กช็อปค่ะ ให้กับธุรกิจของเราเองว่าเฮ้ยเราเรียนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำเรื่องนี้ไปทำเป็นนโยบายหรือการดำเนินงานต่างๆ ของธุรกิจของเราเองยังไงได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้จริงนะคะ ได้รับการ sharing ประสบการณ์จริง และได้รับการลงมือทำจริง